ปราสาทภูเพ็กในสายตาผมเป็นเมกะโปรเจกต์
ครับผม
เป็นโปรเจกต์ขนาดใหญ่ หลายท่านอาจจะคิดว่าปราสาทภูเพ็กเนี่ยอยู่โดดเดี่ยวแล้วก็จบแล้วความจริงไม่ใช่ครับมีปราสาทลูกมีฝายมีเนินดินลึกลับมีตรงนั้นตรงนี้นั้นวันนี้เราจะพูดถึงองค์ประกอบของเมกะโปรเจกต์ ก็คือเนินดินลึกลับ คือปราสาทภูเพ็กเนี่ยแน่นอนต้องสร้างโดยมนุษย์ เนินดินก็ต้องสร้างโดยมนุษย์ หลายฝายก็สร้างโดยมนุษย์ แต่ว่า เรายังไม่เจอโครงกระดูกเลย แน่นอนครับการก่อสร้างเนี่ยต้องมีผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันคนจากไข้ป่าจากความลำบากยากเย็นแต่ผมก็ไม่ทราบว่าเขาเอาไปฝังกันตรงไหน
ครับทุกคนครับวันนี้ผมมีโอกาสได้ติดตามอาจารย์สันสนธิบุญโยธยานอาจารย์วริศตรงศิริเพื่อมาทำการสำรวจเนินดินปริศนา7ลูกที่อยู่ทางทิศตะวันออกของตัวปราสาทพระธาตุภูเพ็กซึ่งเนินดินปริศนาทั้ง7ลูกเขาสร้างมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไร
ได้เด้อปูเด้อทองกับ
ซึ่ง7 ลูกทั้งหมด
ฤาษีพระพุทธองค์เอาตอนนี้จับตรงต้นที่อยู่ตรงนี้แล้ว
มีลักษณะของการ slope ลงไป เราจะมาหาคำตอบพร้อมกันครับว่าเนินดินปริศนาทั้ง 7ลูก
โอม
เขาสร้างมาเพื่อกิจกรรมอะไร
สุวรรณมณีปนลัง
เขาสร้างมาเพื่ออะไรกันแน่ ติดตามไปพร้อมกันครับ
11 โมงตรง เราออกจากลานจอดรถวัดพระธาตุภูเพ็ก เพื่อที่จะไปที่ เนินดินปริศนาที่ ชาวบ้าน เล่าให้ฟังว่ามีปัญหาสงสัยมานาน จนกระทั่ง ได้ให้ ทีมงานอารยธรรมมีคุณหมอศิริโรจน์กิติสรพงศ์พี่สันสนธิบุญโยธยาน มีผมแล้วก็หิ่งห้อยน้อยแล้วก็ชาวบ้านภูเพ็กหลายคน มาไขคำตอบวันนี้เราจะย้อนรอยคำตอบนั้นกันให้ฟังนะครับ
เนินดินปริศนาห่างจากนี้กี่กิโลครับอาจารย์
เนินดินปริศนาจะห่างจากนี้ประมาณสัก1.5 กิโลราวๆนี้นะครับโดยประมาณนะครับ ระหว่างหนทางนี่เราจะเห็นแต่สมุนไพร เต็มไปหมดนะครับ อันนี้ก็ใช่ บริเวณนี้เนี่ย เชื่อว่าในอดีตสมัยที่ทำถนนขอมที่จะขึ้นไปปราสาทภูเพ็กบริเวณนี้นะจะต้องเป็น ทางขึ้นบันไดทางขึ้นและจะขึ้นไปตรงบริเวณ พระพุทธรูปจากพระพุทธรูปก็จะเป็น ถนนขึ้นไปองค์ปราสาทภูเพ็ก
ได้บาย
ได้อยู่ครับ
เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวให้อันเพิ่นเบิ่ง
นี่ครับ
เฮ็ดละโงก
เห็ดละโงกก็เห็ด
กันแล้วจะเห็น
มีแต่ไข่มันครับ
โอ
กันแล้วจะเห็นนั่น
้
นี่ค่ะ
เฮ็ดเพาะเนี่ยเนาะ
เห็ดเพาะไม่ได้ค่ะ
โอ
นี่ครั้บไข่มัน
อันนี้บ่ไข่เฮ็ดละโงก
ไข่เห็ดละโงกเห็ดละโงกขาวกับเหลือง
มาถึงรถเห็นนั่น
ครับผม
ไข่มันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ
พี่น้องมาหาเฮ็ดเพาะอันนี้บ่ อันนี้เฮ็ด
ค่ะ
นี่ไข่มันข้างหลังผม
อันนี้ได้เฮ็ดละโงกบ่
ค่ะเห็ดละโงกเหลือง
ครับผม
เฮ็ดละโงก
โอ
เอ้ยขาว
อันนี้เด้สะคืออัน
ขาวค่ะ
โอ้มันใหญ่แล้วโอ้ครับครับครับ
ขาวค่ะ ค่ะ
ขายโลเท่าไหร่ครับในปกติ
จ้ะค่ะมันออกใหม่แล้ว
เห็ดละโงกขาวมันโลละ150ครับ
โล 150 แม่นบ่ครับ
โอ้หันหลังดูหันหลัง
เหลือง
นี่เด้เนี่ยอยู่ในหลังเพิ่นนี่
เนี่ยค่ะ <laughs>
ห้อยตะลอนตะแลนนี่
แต่ดอกมันใหญ่ค่ะ
โอ้ย
ไข่มันใหญ่
โอ
เห็นบ่ค่าแล้วที่เมาให้ใช่ดอกแต่อันนี้ปัดค่าเวะใช่
้ ถือเป็น
ค่ะ
อ๋อ
วิถีชาวบ้านครับคนกับป่า
ลงเมื่อกระโทษสร้างผมก็ได้ผมเอาไว้ให้
อยู่บ้านเลย
บ้านผู้เพชรนี่นะครับ
อันอยู่ที่ไหนโพนเจหน่วย
ตัวนั้นครับมันขึ้นไปมันสิภูหน่วยสุดท้ายเลยครับตรงนั้น
อันนี้ หน่วยสุดท้ายเนาะอันนี้หน่วยที่7เนาะ
ครับผม ครับผม
หน่วยที่1อยู่พุ้น
หน่วยที่หนึ่งอยู่พุ่นครับผมถ้านับจากพุ่นมาเขาสิบ่ค่อยเห็นดอกหน่วยสุดท้ายนะหน่วยที่7มันน้อยๆนึงครับผม
เพิ่น
ครับ
เขาก็พูดพวก
เอาเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่ง ขึ้นไปเบิ่งเอามันมาเด้อมันมาเด้อั
<laughs> คร บขอบคุณครับ
แข็งแกงแล้วละเบาะเด้อสิเธอไปกินน้ำเด้อ
โอ้ยได้การครับได้การ
ก้อนนี้เป็นก้อนที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
ตัวนั้น6 5นี่ต้องก้อนที่
ก้อนที่ 4
4 แล้วหินบริเวณนี้เนี่ยเอามาถมไว้เยอะกว่าก้อนที่ผ่านมา แต่ก้อนลูกที่แรกนะจะเยอะกว่านี้อีก
จากที่เราสังเกตนะครับว่าเนินดิน แต่ละเนินครับจะมีกองหิน ซึ่งเป็นหินทรายครับ วางเป็นลักษณะของ
ทับไว้เลย
ทับซ้อนไว้เนาะเจตนาคือนี่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น คือเอามาวางซ้อน
ไม่
อาจจะด้วยเหตุผล
ให้เกิดการ คุ้ยเขี่ย
ว่า
หรือขุดค้นง่าย หรือป้องกันดินพังทลายอย่างรวดเร็ว
ก็แสดงว่าบนเดินดินทั้ง7ลูกอาจจะมีปริศนาอะไรซ่อนอยู่ในใต้ดิน
ครับผม ลูกแรกสูงสุดเลยสูงต้องยงเลย สูงสักโอ้10 เมตรละมั้ง 1 2
อาจารย์วรวิทย์กำลังวัดระยะทางนะครับว่าระหว่างหินก้อนที่4ไปถึงก้อนที่3ระยะทางกี่เมตร
5 ตรงนี้69
69
จากยอดนั้นมาตรงนี้ก็คืออยู่ในระยะ
ก็โดยเฉลี่ยเนาะ
โดยเฉลี่ย
50 ถึง 60 เมตร
ครับ
อันนี้คือก้อนที่3ใช่ไหมครับอาจารย์
อันนี้ก็
เป็นเนินดินลูกที่3
อันนี้เมื่อกี้
4นี่
2นะ
2 อ๋อ
2
อันนี้ลูกที่2ครับ เราจะเห็นนะครับ ห่างจากนี้ไปอาจจะไม่ถึง50 เมตรจะเป็น เนินดินก้อนที่1ครับลูกที่1ค่อนข้างจะสูงเลยครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คือ เราสันนิษฐานเนาะ ว่าคนที่มีบารมีมาก เวลา ทำอัฐิธาตุ หรือใส่กระดูกบรรพบุรุษก็จะเอาของใหญ่ๆคนบารมีน้อยก็ทำน้อยอันนี้เหมือนกัน อันนี้ใหญ่ ที่ผ่านมาก็เล็กลงไปเล็กลงไปเล็กลงไปแต่ก้อนนั้น เนินดินก้อนนั้นน่ะสูงกว่าเพื่อนเลย
เนินดินแต่ละลูกนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าเราจะมีกองหิน เป็นสิ่งที่คนในยุคของโบราณ นำหินขึ้นมากองไว้เพื่ออะไรครับ อย่างที่อาจารย์วรวิทย์ สันนิษฐานหรือเปล่า อาจจะเป็นที่ฝังศพของ คนในยุคโบราณที่มีบรรดาศักดิ์ค่อนข้างที่จะสูง ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ครับ อันนี้เป็นเนินดินลูกที่1ใช่ไหมครับอาจารย์
อันนี้เป็นเนินดินลูกที่หนึ่ง เล่ากันว่าเป็นเนินดินที่สูงที่สุดใหญ่ที่สุด แล้วก็มีอาถรรพ์ที่สุด ทำไมต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าเราวัดดูบริเวณเนินดินที่ผ่านมานะครับ มี กองนี้ กับกองที่สองนั้น ที่มีความใหญ่ใกล้เคียงกัน แต่ความสูง กองนี้จะสูงกว่าเพื่อน มันบอกนัยยะนะครับเหมือนกันกับวาดรูปแล้วเอากล้ามเนื้อมาบอกให้ใหญ่หมายถึงพลังอันนี้ก็เหมือนกันถ้ายิ่งสูงยิ่งใหญ่หมายถึงว่าเป็นผู้มีบารมีมาก แต่หินก้อนนี้นะครับนอกจากสูงแล้วก้อนหินที่เอามาวางถมอยู่นี่ เต็มไปหมดเลย แล้วก็ข้างบนยอดทุกยอดที่ผ่านมานะครับจะไม่มีก้อนหินสูงใหญ่เรียงไว้อย่างนี้ แต่ ก้อนนี้ โอเคมันอาจจะผ่านการเวลามาเป็นพันปีแต่ก็ยังเหลือซากไว้ให้อยู่ว่าเป็น3จุดนะครับ1จุด2จุดนี้ แล้วก็3จุดนี้
ก้อนแรกครับลักษณะเหมือนลักษณะของการขุด ก็คือชาวบ้านบอกว่าครั้งหนึ่งเคยมีการมา
แอบขโมย
แอบขโมยวัตถุโบราณจุดนี้ครับแล้วก็เป็นเรื่องเล่าครับก็ทุกรายมีอันเป็นไปทั้งหมด แต่ดูแล้วก็น่าจะเป็นตามที่ชาวบ้านบอกครับเพราะลักษณะเนินดินตรงนี้เป็นลักษณะของการถูกขุด หินที่ขุดออกจากตรงนี้ก็ ไปอยู่ฝั่งนู้น
ออกมา แล้วก็กรวดน้ำให้
ลักษณะการขุดชัดเจนครับขุดเข้าไปข้างใน
แล้วก็เกิดอาถรรพ์นะเขาว่าไหว้บก มีการไหว้บกลงบุพาเรา
ชาวบ้านเขาบอกอย่างนั้นอาจารย์
เขาว่าแต่ว่าเรื่องนี้มันก็นานเราก็จับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วก็หาตัวบุคคลไม่ได้ว่าไอ้คนที่มาขุดค้นเป็นใครก็ ปล่อยให้เป็นปริศนาไป แล้วก็
แต่ลักษณะของการขุดค้นนี่ชัดเจนนะครับว่าเป็นฝีมือมนุษย์ในยุคเรานี่แหละยุคปัจจุบัน ให้ทุกคนสังเกตอาจารย์วรวิทย์ตรงศิรินะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ตรงยอดของ
ก็ฝัง
เนินดินลูกที่หนึ่งตอนนี้ท่านกำลังเดินลงมา
ตายไว้อยู่
เพราะว่าเราจะได้เปรียบเทียบครับระหว่างพื้นที่ราบกับพื้นที่สูง
นะ
ว่าขนาดเนินดินที่เราเห็นอยู่นี้มีความใหญ่ขนาดไหน
เอาไว้ ละเนาะ พิธีกรรมในตอนที่ รถขี่มีไหม โอเคน่าจะ เข้าใจตรงกันแล้ว เรามาที่กองดินปริศนาทั้ง7กอง ก็ทำให้เรา ไขความลับบางอย่างขึ้น อาจจะด้วยหลากหลายวิธีการความคิดซึ่งผมมาคราวนี้ก็รู้สึกว่า จะเห็นสภาพของเนินดินเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติอาจจะฝนฟ้าฝนซัดสาดไปก็ ถล่มทลายลงมาบ้าง
หลายท่านอาจจะคิดว่าปราสาทภูเพ็กเนี่ยอยู่โดดเดี่ยวแล้วก็จบแล้วความจริงไม่ใช่ครับมีปราสาทลูกมีฝายมีเนินดินลึกลับมีตรงนั้นตรงนี้นั้นวันนี้เราจะพูดถึงองค์ประกอบของเมกะโปรเจกต์ ก็คือเนินดินลึกลับ คำถามก็เกิดขึ้นมาทันทีครับว่าเนินดินอันเนี้ย จริงๆแล้วเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเหมือนจอมปลวกหรือมนุษย์สร้างขึ้น
ครับผม
ต้องพิสูจน์ครับ เอาก่อนอื่นถ้าสมมุติว่าเป็นจอมปลวกจริงเนี่ย มันจะต้อง อะไรครับอยู่ตรงนั้นตรงนี้
ละเกะละกะ
ละเกะละกะ
ไม่เป็นระเบียบ
ไม่เป็นระเบียบแล้วก็ระยะห่างก็ละเกะละกะไปหมด จากข้อมูลที่คุณหมอศิริโรจน์ส่งให้ผมเนี่ยเขาเรียกว่าข้อมูลเชิงดาราศาสตร์
ครับผม
คือเส้นลุงเส้นแวงแล้วก็จากระดับน้ำทะเลต่างๆผมเลยเอาไปพลอตใส่ Google Earth ก่อน
ครับผม
พอใส่ Google Earth ปุ๊บแล้วก็กด Enter มันออกมาเป็นเส้นตรงครับ
ครับผม
แล้วตรงเนี่ยไม่ใช่ตรงธรรมดานะระยะห่างระหว่างเนินดินเนี่ยอยู่ประมาณ 50-60 เมตร
ครับใช่วันนี้ผมก็นับก้าวดูอีกทีก็
ครับ ก็ประมาณนั้นใช่ไหมครับ
เท่ากันเลยครับ
ก็แสดงว่าระยะห่างจากเนินลูกที่1ลูกที่2ลูกที่3 4เนี่ยระยะห่างของเขาเนี่ยพอๆกัน
ครับผม
ถ้าเป็นธรรมชาติเนี่ยคงไม่เป็นเส้นตรง
อ่า
อันที่สองแล้วก็ จะระยะห่างเนี่ยจะไม่เท่ากัน
ครับผม
อีกประการหนึ่งครับ พอผมพลอตนี่เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ไปเข้า โปรแกรมดาราศาสตร์ที่ชื่อว่า Starry Night โปรแกรม ผมเอามาจับองศา ในมองจากท้องฟ้าลงมานะ
ครับผม
เนินดินลึกลับเนี่ยเรียงตัวเป็นเส้นตรงจริง
ครับผม
แต่ว่าไม่ใช่เส้นตรง ที่เหนือใต้แบบนั้น
ครับผม
เป็นเส้นตรงที่เดินไปในทาง80องศา
80 องศา
จากทิศเหนือพอผมเห็นตัวเลข80องศาโอ้ใจมาแล้วครับ เพราะจากงานวิจัยที่ผมทำมาก่อนเนี่ยตัวเมืองสกลนครเนี่ย
อืม
ก็หันหน้าที่80องศา
โอ้ครับ
เนินดินลึกลับเป็นเส้นตรงก็หันหน้าที่80องศา
อืม
อ่ะตรงนี้เป็นเรื่องที่สงสัยผมก็ ทำโปรแกรมดังดาราศาสตร์ Starry Night เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อพันปีที่แล้วเลย
ครับผม
โดยคือโปรแกรมเนี่ยมันดีอย่างครับเขาสามารถเอาผมเนี่ยไปยืนอยู่ตรงนั้นได้
ครับผม
คือผมใส่พิกัดเข้าไปว่าสมมุติผมเนี่ยไปยืนอยู่ที่ตรงเนินดินตรงนั้นนะ
ครับ
แล้วก็มองหน้าเนี่ยตรงไปยังแนวเนินดิน
อืม
แต่ว่าเป็นพันปีที่แล้วไม่ใช่วันนี้
ครับ ครับผม
ผมเห็นดวงอาทิตย์อยู่ในราศีเมษครับ
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์ขึ้นเป็นยามเช้านะขึ้นอยู่ในราศีเมษ
ครับผม
เหมือนกับจารึกของขอมที่บอกว่าถวายแด่สงกรานต์
อยู่ที่
ที่พระธาตุเชียงชุมครับ
กรอบประตูพระธาตุเชิงชุม
คราวนี้สงกรานต์กับราศีเมษเนี่ยเกี่ยวกันยังไง สงกรานต์นั้นคือปรากฏการณ์
อืม
ที่เขาระบุว่าถ้าดวงอาทิตย์เคลื่อน
อืม
ออกจากราศีมีน
อืม
ไปหาราศีเมษ
ครับผม
นั่นคือวันสงกรานต์
ครับ
งั้นราศีมีนคือราศีสุดท้าย
อืม
ของ ปฏิทินมหาศักราช
ครับ
ส่วนราศีเมษนั้นเป็นราศีแรกเริ่มของปฏิทินฉบับนี้
ครับผม
ปฏิทินมหาศักราช ตัวเมืองสกลก็หันที่80องศา
อืม
เนินดินลึกลับ ก็เส้นตรง80 องศาก็แสดงว่า
80
เขาจะต้องมีเชื่อมโยงอะไรบางอย่าง
ถวายแด่สงกรานต์หมายความว่าอะไร
จริงๆแล้วสงกรานต์เนี่ยที่คนไทยเข้าใจกันทุกวันนี้ก็คือเอาน้ำมาสาดกัน
ครับผม
ตรงกับวันที่ 14-15 เมษายนอยู่แถวนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าในทางความเชื่อของศาสนาฮินดูเนี่ย
ครับผม
เขาลึกกว่านั้นครับ
อืม
เขาหมายถึงว่า เป็นวันสำคัญ ของความเชื่อเขาว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเคลื่อนออกจากราศีมีนซึ่งเป็นราศีสุดท้ายของปี แล้วก็เข้าสู่ราศีเมษซึ่งเป็นราศี เริ่มต้นของปีนั่นหมายถึงเริ่มต้นปีใหม่
ครับ
ฉะนั้นคำว่าสงกรานต์เนี่ย คำเต็มก็คือมหาสงกรานต์
มหาสงกรานต์
นี่คือคำเต็ม หมายถึงดวงอาทิตย์เนี่ยอยู่ในเรือนของราศีมีน คือเคลื่อนออกจากราศีเมษฉะนั้นถามว่าสำคัญอย่างไร
อืม
ถ้าย้อนกลับไปที่อินเดียโบราณครับ หลายรัฐของอินเดียเนี่ยเขาฉลองปีใหม่วันนี้
โอ
อย่างประเทศผมยกตัวอย่างเลย
้
ประเทศบังกลาเทศหรือบังกลาเทศเนี่ยเดิมเนี่ยเขาเป็นอินเดียมาก่อน
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยเขาปีใหม่ของเขาเนี่ย Bengal New Year เนี่ยยังถือว่าวันที่14เมษายนอยู่นะ
14 เมษายน
ปฏิทินไทยโบราณปีใหม่ไทย
ก็ยังถืออยู่
ก็คือ 14-15 เมษายน
ครับยังถืออยู่
รัฐทมิฬนาดูและอีกหลายรัฐในอินเดียวันนี้คือปีใหม่
ครับผม
ก็แสดงว่าเขาตกทอดกันมางั้นขอมก็รับอารยธรรมเนี่ยมาจากอินเดีย
อืม
ฉะนั้น เรื่องปีใหม่เขาก็เลยถือว่านี่คือปีใหม่ความเชื่ออีกชนิดหนึ่งของเขา
อืม
คือวันสงกรานต์
ครับผม
ฉะนั้นการที่ ตัวเมืองหันหน้าเข้าหา80องศา
อืม
พระธาตุดุม80องศาและเนินดินลึกลับลากเป็นเส้นตรงก็80 องศา
80 องศา
แสดงว่า3แห่งเนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์กันอย่างมีนัยสำคัญ
พุ่งเข้าหาพระอาทิตย์
พุ่งเข้าหาดวงอาทิตย์ขึ้นที่ทิศตะวันออกที่ขอบฟ้าเนี่ยตรงกับราศีเมษเห็นไหมครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังการสร้างอะไรก็ตามเนี่ยในยุคขอมที่เขาสร้างทำเนี่ยเขามีนัยสำคัญไม่ใช่ทำขึ้นมาแบบตามใจฉัน
พี่สันกำลังจะสื่อว่าการวางผังองค์ปราสาทภูเพกเนินดินปริศนารวมทั้งตัวเมืองสกลนคร สร้างวันเดียวกันวางพิกัดผังวันเดียวกันอย่างนั้นใช่ไหม
อาจจะไม่ได้วันเดียวกันเป๊ะนะแต่ว่ามีนัยยะเหมือนกัน
ครับ อืม
คือการก่อสร้างในยุคนั้นเนี่ย อาจจะทำในวันเดียวกันไม่ได้เพราะว่ากำลังต้องแบ่งกันเยอะแต่ว่าเขาเอานัยยะครับ
ครับผม อืม
นัยยะสำคัญก็คือ ตัวเมืองใน80องศา
ครับ
องค์พระธาตุเชียงชุมก็ต้องสอดคล้องกับตัวเมือง
ครับ
รวมทั้งบารายที่เดี๋ยวนี้เราเรียกว่าสระพังทอง
ครับ
ก็80องศาหมด
อืม
มาถึงเนินดินลึกลับลากเส้นตรงก็80องศา ผม ไม่ทราบว่าเขาสร้างวันเดียวกันหรือเปล่าแต่สิ่งที่ทราบคือมีนัยยะสำคัญเหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่าเนินดินลึกลับตัวนี้เนี่ยอาจจะสื่ออะไรบางอย่างครับหลายคนมาถามว่าเขาฝังสมบัติเอาไว้ในนั้นไหม
อืม
ผมไม่คิดว่าเขาฝังโดยตรงเพราะว่าถ้าอยู่ดีๆทำเนินดินแล้วเอาสมบัติไปฝังเนี่ย
มัน
มันดู
มันไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุผล
ง่ายเกินไป คือมันเนี่ยมันไม่เนียนแต่เขาอาจจะสื่อว่า
อ่า
ให้ลากเส้นตรงไปกี่ก้าวไม่รู้นะ
อืม
แล้วก็ทำมุมฉากออกไปคือการค้นหาสมบัติเนี่ยเขาคงไม่ได้ตื้นขนาดนั้น
ครับผม
บ่าวคำล้ออาจจะเคยดูหนังฝรั่งเห็นไหมครับ
อืม
ไอ้อะไรหนังภาพยนตร์อินเดียนาโจน
มันต้องลึกลับซับซ้อนอืม
เขาไปหาทองก็ต้องรอให้เงามันชี้ไปงั้นคือไม่ใช่ว่ามาปุ๊บอ่านเกมได้เลย
อ๋อ อืม
ขอมเนี่ยเขาคงไม่วางอะไรที่ มันตื้นขนาดนั้น
อืม
แต่ไงก็ตามครับให้ผมไปขุดผมก็ไม่กล้าขุด
อ่า
มีคนบอกว่าอาจารย์ลองไปขุดดูโอ ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็จริงครับท่านผู้ชมครับแต่ให้ผมไปเล่นกับพลังลึกลับเนี่ย ผมยอมรับว่าผมไม่กล้าเล่นครับ
ครับ เห็น นักวิชาการบางท่านเล่าว่าบริเวณกองดินปริศนาทั้งเจ็ดนี้ เป็นเหมือนกับลานพิธีกรรมเพื่อที่จะเตรียมเฉลิมฉลองถ้าหากว่าองค์ปราสาทภูเพกได้สร้างเสร็จหรือไม่เสร็จก็ดีเป็นพิธีกรรมอะไรก็ตามรวมทั้งพูดถึงว่าบริเวณนั้นเป็นที่สำหรับฝังศพ พี่สันมีความคิดเห็นยังไง
ตรงนี้เนี่ย
ในประเด็นนี้
สิ่งที่เราอยากจะหาเนี่ยสองอย่างครับและยังไม่เจอก็คือหนึ่งโครงกระดูก
ครับผม
สองเครื่องมือที่เขาใช้
ครับ
ตรงเนี้ย ยังคาใจพวกเราอยู่ คือปราสาทภูเพกเนี่ยแน่นอนต้องสร้างโดยมนุษย์
ครับ
เนินดินก็ต้องสร้างโดยมนุษย์หลายฝ่ายก็สร้างโดยมนุษย์ แต่ว่า เรายังไม่เจอโครงกระดูกเลย แน่นอนครับการก่อสร้างเนี่ยต้องมีผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันคนจากไข้ป่าจากความลำบากยากเย็น
อืม
แต่ผมก็ไม่ทราบว่าเขาเอาไปฝังกันตรงไหนเพราะเราไม่เจอโครงกระดูกเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
อืม
เครื่องมือทั้งขวานทั้งมีดทั้งอะไรก็ยังไม่เคยเจอเลย
อืม
ขนาดจำได้ไหมครับผมเคยเอาเครื่องตรวจโลหะเนี่ย ให้บ่าวคำเลาะ ที่ผมซื้อมาจากอเมริกาตอนนั้น
อืม
ให้ไปก็ไม่เจอโลหะเลยแม้แต่ชิ้นเดียวซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นโจทย์ที่ ยังอยู่ในความรับผิดชอบของทีมเราอยู่นะ
อืม
วันหนึ่งถ้าเราเจอโครงกระดูกเนี่ยเจอแล้วจะได้อะไรเราสามารถส่งตัวอย่างของโครงกระดูกเนี่ยไปให้ห้องแลบเขาตรวจได้ว่า
ครับผม
อายุของโครงกระดูกเนี่ย
อืม
ประมาณเท่าไหร่
ครับ
ถ้าเราได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะสอดคล้องกับ งานวิจัยของเรา
อืม
ขณะเดียวกัน ถ้าเจอเครื่องมือ เราก็จะเอาเครื่องมือตัวนี้ไปเทียบกับที่เขาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์
อืม
ที่เสียมเรียบหรือเสียมราชเนี่ยนะ
ครับ
ดูซิว่าเครื่องมือสไตล์อย่างนี้ด้ามมันเป็นอย่างนี้มีดมันอย่างนี้มันอยู่ในยุคไหน
อืม ครับ
คือทั้งหมดเนี่ย เรายังไม่จบนะคือโครงการนี้เนี่ยยิ่งทำยิ่งทำยิ่งเป็นความลับ
ครับ
แปลกไหมครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เราค้นเจออย่างหนึ่งก็ไปเจอโจทย์อีกอย่างหนึ่งฉะนั้นโครงการของอารยธรรมสกลนครที่เกี่ยวข้องกับ ขอมเรืองอำนาจเนี่ยยังไม่จบง่ายๆครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นภาพยนตร์ก็มีตอน1ตอน2ไปเรื่อยๆครับ
จากเส้นของ เส้นตรงที่ลากจากเนินดินทั้ง7นี่ถ้าวัดยาวลงมามันจะผ่านโบราณสถานอะไรในเขตเมืองสกลนคร
ตรงนี้ยังไม่ได้พิสูจน์ขนาดนั้นแต่เอาอย่างนี้ครับถ้าลากตรงลงมาเนี่ยมันจะขนานกับตัวเมือง
อืม
ชี้ไปลงหนองหานเหมือนกันแต่ขนานกัน
จะผ่านพระธาตุเชิงชุมพระธาตุอะไรจริงเวงไหม
ผมลองทำแล้วไม่ผ่านครับ
โอ้ไม่ผ่าน
ผ่านคือภูเพกนารายณ์เจงเวงและเกาะดอนสวรรค์
โอ้
แต่ตรงนี้เนี่ยแต่มันมีสิ่งที่น่าสังเกตอย่างนี้ครับ เขาไปเลือกสถานที่ที่มันเป็นไม่ใช่เนินเป็นที่ราบสังเกตไหม
ครับผม
เนินดินลึกลับเนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่บน slope เป็นลูกคลื่น
อืม
มองไปมันราบก็แสดงว่าบริเวณนั้นเนี่ยเขาอาจจะสร้างอะไรแต่ว่าเอาเนินดินเนี่ยเป็นตัว
อืม
ทำอะไรไว้ก่อน
อืม
ผมก็คิดว่าถ้า เขาไม่ทิ้งงานนะมันอาจจะต้องมีอะไรมากกว่านี้เยอะเลยเพราะตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ราบสังเกตไหมว่าการสร้างปราสาทเนี่ยเขาจะไม่ไปสร้างตรงที่มันเป็นดินเป็นลูกคลื่น
ครับผม ครับผม
จะต้องราบเพราะว่าเพื่อความง่ายต่อการตั้งผัง
อืม
เหมือนบนภูเขาภูเพกเนี่ย มีอีกหลายแห่งที่เราไปค้นพบว่าเช่นจุดที่เขาเรียงเหมือนเรียงไม้หมอนตรงนั้นก็เป็นที่ราบ
ครับผม ครับ
งั้นบ่าวคำเลาะนึกออกไหมครับว่า สิ่งที่เราไปเจอที่หินที่ทิ้งไว้เนี่ยก็เป็นบริเวณที่ราบ ก็เลยสรุปได้ว่าการก่อสร้างเนินดินลึกลับเนี่ยต้องเป็นมนุษย์สร้างขึ้นอย่างแน่นอน
ครับผม
แต่ว่าจะสร้างเพื่ออะไรนั้นเนี่ย ก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปแต่สิ่งที่ผมรู้แล้วก็คือลากเส้นตรงไปตรงกับราศีเมษครับ
ครับ ครับผม เป็นเรื่องราวที่เราใช้เวลาศึกษาค้นคว้ามาเป็นสิบสิบปีนะครับเข้าป่าภูเพกไปนี่นับครั้งไม่ถ้วนแล้วครับ ในโอกาสไวๆเนี้ยเราจะพากันไปดู สิ่งแวดล้อมรอบๆองค์ภูเพกที่ว่าเมกะโปรเจกต์นั้นมีอะไรบ้าง เราคิดว่าจะไปที่ฐานปราสาทบริวารอีก2แห่งหรือ3แห่ง เราจะไปที่ฝายโบราณ แล้วเราก็อาจจะไป ดู หนองย่างช้างที่พี่สารจำได้ไหมที่เราสระสี่เหลี่ยมที่เราไปเห็นอยู่บนยอดเขา
ครับ
<coughs> ซึ่งเป็นฝีมือมนุษย์แน่ๆแล้วก็มีคลองส่งน้ำออกไปซึ่งเชื่อเลยว่าไม่มีนักวิชาการคนไหนเข้าไปในบริเวณที่เราพูดถึงนี้เลย งั้น ขอให้ท่านติดตามรายการลุยผ่านเลนต่อไปเราจะนำเสนออย่างน้อยก็สัปดาห์ละครั้งหรือ2สัปดาห์ครั้งเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ที่อยู่ในสกลนครให้ซอฟต์พาวเวอร์ตัวนี้ กระจายออกไปสู่ท่านผู้ชมในสกลนครและต่างจังหวัดและทั้งโลกต่อไปเผื่อมีการเอาความรู้จากที่เราสืบค้นนี่ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวได้ไหมพี่สัน
อืม ครับได้ครับแล้วการเรียนรู้ของเด็กรุ่นใหม่ว่า ประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็ให้เขาได้เรียนรู้ว่าบรรพชนเนี่ยเขาไม่ได้อยู่เฉยๆนะเขามีองค์ความรู้ก็จะได้เรียนรู้ต่อไปครับ
ครับสำหรับวันนี้รายการลุยผ่านเลนชมรมอารยธรรมสกลนครและสโมสรโรตารี่สกลนครก็ขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ